ประสบการณ์ล้ำค่า แม้ U ยี่สิบเอ็ด จะพ่ายเบอร์ตัน แต่ได้วิลเลียม สเปริงลงประคองรุ่นน้อง เบอร์ตัน อังกฤษ ทีมลิเวอร์พูลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ประเดิมสนามในศึก EFL Trophy ฤดูกาลนี้ด้วยความพ่ายแพ้ต่อเบอร์ตันอัลเบียน สองศูนย์ เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ด้วยในเกมนี้มี สอง ผู้เล่นมากประสบการณ์อย่าง RhysWilliams และ JaySpearing ลงสนามในฐานะผู้เล่นอายุเกิน สรุปผลการแข่งขัน เบอร์ตันอัลเบียน สองศูนย์ ลิเวอร์พูล U ยี่สิบเอ็ด รายการ EFL Trophy กลุ่ม H สนามพิเรลลี่ สเตเดียม ผู้ทำประตู ตาวาเรส สามสิบเจ็ด ลาสัน หกสิบเจ็ด ศึก EFL Trophy เป็นการแข่งขันที่นำทีมอะคาเดมี่จากพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพมาพบกับทีมชุดใหญ่จากลีกวันและลีกทูซึ่งถือเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับนักเตะดาวรุ่ง ทีมชุดเล็กที่ขาดตัวหลัก เนื่องจากมีผู้เล่นหลายคนได้รับบาดเจ็บและบางส่วนติดภารกิจทีมชาติทำให้ร็อบเพจผู้จัดการทีมต้องปรับทัพถึง เจ็ด ตำแหน่งจากเกมล่าสุด โดยจำเป็นต้องส่งผู้เล่นอายุเกินลงมาช่วยประคองทีมนำโดย RhysWilliams ในวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ลงสวมปลอกแขนกัปตันทีม และโค้ช and player อย่างเจสเปริงในวัย สามสิบหก ปี ลงคุมแดนกลาง ทีมชุดนี้ขาดกำลังหลักไปหลายราย ไม่ว่าจะเป็น TreyNyoni RioNgumoha เจเดนแดนส์ และผู้รักษาประตูมือหนึ่งและสองอย่าง อาร์มินเปซี และคอร์เนลมิเชียร์ แม้พ่ายแพ้แต่คือประสบการณ์ล้ำค่า ถึงแม้จะพ่ายแพ้ แต่ในเกมก็ยังมีช่วงเวลาที่ดี โดยเฉพาะจากฟอร์มของ KaideGordon ที่เพิ่งฉวดการย้ายไปแบล็กพูลแบบยืมตัวในวัน deadline และนักเตะใหม่อย่าง WillWright อย่างไรก็ตาม โดยประสบการณ์ที่เหนือกว่าของเบอร์ตันอัลเบียนทำให้พวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สองศูนย์ แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจ แต่ค่ำคืนนี้ก็ยังถือเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าสำหรับดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่ได้ลงสัมผัสเกมกับนักเตะอาชีพชุดใหญ่ หลังจากนี้ทีม U ยี่สิบเอ็ด จะมีช่วงพักเบรกทีมชาติเป็นเวลากว่า สอง สัปดาห์ ก่อนจะกลับมาลงเตะเกมลีกนัดสำคัญ โดยจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด U ยี่สิบเอ็ด S
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ